ตะเว็นขึ้นมาบอกเวลาสองโมงเช้าพี่น้อง ไปไปยามบ่วงกัน ครับผมสวัสดีครับพี่น้องผม กลับว่ามีอีสานบ้านข่อยเองไปยามเบิ่งบ่วง ถือกก็ถือบ่ถือก็บ่ถือข้อเท็จจริงมันมีเนาะครับเนาะไป เดี๋ยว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 จับ จับกล่องผิดจับกล่องผิดจับกล่องผิด พันสิมี ผู้บางคนบอกว่า อ่า เอาหนู ฟาร์มไปใส่แหน่จังสันจังสี่บ่แม่นเด้อครับเด้อ อันนี้บ่าวมีบอกเลยบ่าวมีบ่ บ่แลกแน่นอนครับ หนูเลี้ยงเจ้าของเราไปหัดใส่บ่วงไว้ถือก็ถือบ่ถือบ่ถือเป็นหยังจังทายแนวนี้ติ ทายแนวนี้ย้อนว่าอยากให้เบิ่งว่าระยะทางที่มายามเนี่ยมันไกลบ่ไกลพี่น้อง ก็ต้องเข้าใจกันเนาะครับเนาะ เออ ระยะสัวสิมายามไกลเด้อครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศทางยโสธรไปเรื่อยๆพี่น้องบรรยากาศรอบนอก ทางยโสธร คลิปที่บ้ามีเฮ็ดเป็นคลิปที่ถือกก็ถือกบ่ถือกก็บ่ถือกพี่น้อง แบบเฮ็ดให้เห็นกันไปเลยบ่ถือกก็ได้เอาลงคลิปแนวนี้แม่นบ่ครับ ไป นั่นคือไม้ที่บ้ามีใส่เป็นไม้ทองคำ ก็สิเอากับพวกมา มาอ้อยเขาแล้วกับพวกมาสั้นโว้บ่ได้ย้อนว่าเนี่ยพี่น้องปีนี้น้ำหลาย ปีนี้น้ำหลายยางลงรอบข้างบ่ได้ เพราะยางลงรอบข้างบ่ได้มันก็ลำบาก ไปปลากระหลายอุ้ยวาว วาวหัวซักลงน้ำบ่มาเอากันเลย ปลาลายอยู่ดิ ไม้นี่หนูหลายพี่น้องบ้ามีการันตีหลายแต่ว่าตัวน้อยสิหลายกว่าตัวใหญ่ โอ้ยป่า ไป หลังแรก ไปลุยกันเลย น้ำมันไหลๆอยู่พี่น้องคันน้ำมันลดก้อนนี่ก่อน จังว่ากัน เฮ้ยเอาหลังแรกครับผม หลังแรกเป็นได้ อู้ หลังแรกก็ถือกเลยพี่น้อง หลังแรกก็ถือกเลย นี่ครับ <laughs> ประมาณกับเจ้า นี่ครับ หลังแรกก็ถือกเลยเนาะครับเนาะโอ้ มานพี่น้องผมมาน นี่ครับ ถือเลยหลังแรก <laughs> เออ โอ้ย มันสิหมานเกินไปแล้วดินี่ เอา บ่วงเสียหลังนี่บ่วงเสียพี่น้อง บ่วงเสียแล้วไปใส่บาทนี่ หลังที่สองบ่วงเสียนะครับเด้อ ปักอยู่นี่คักๆนี่ เราห้อยลากเขาเข้าไปก็มี มันสิไปใส่เบิ่งซอยกันพี่น้องบ้ามีปักอยู่นี่เด้อครับเด้อ บ้ามีปักอยู่นี่ โอ้ สุดเล่าใจเลย หลังนี้บ่ถึก บ่ถึก บ่ถึก นี่บ่ถือ แต่ว่า หลังนี่เสียพี่น้อง โอ้ย อุ้ย อันนี้ผ่านพี่น้องผม ผ่าน เดี๋ยว บ่วงเสีย ใส่ไว้ไหมพี่น้องใส่ไว้ไหม หนูน้อยสิหลายกว่าหนูใหญ่ หมูนี่ ผ่านเบิดคู่หลังเอาโลดนั่น อืม เอา นี่ก็ห้อยถือกเด้นี่ เอ๊ะบ่วงบ้าวมีไปใส่วะ เนี่ยพี่น้อง บ่วงบ้าวมีไปใส่ ก็มาเป็นตะเงิดคักแถวบาดนี่ สองหลังล่ะ เสียสองหลังแล้วพี่น้อง นี่ยังยังอยู่ บ่วงเสียสองหลัง บ่ฮู้ว่าไปไส อยู่นี่หลังหนึ่งครับ อยู่นี่หลังหนึ่งพี่น้องนี่ อุ้ยหูแม่ สองหลังซ้อนๆ อืม ว้ายเสียไปเสียบาทพี่น้อง โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วมองเถือก โอ้ขาดเสยพี่น้อง อุ้ยนี่ห้อย ขาดเสย นี่ลัก โอ้พี่น้องคิดเบิ่ง หักพร้อมเชียวกัด ลวดขาดเสย โอ้ยขาดเสยว่ะ ยอม ลวดเบอร์สิบสี่ขาดคิดเบิ่งเอา บ่ยอมก็ต้องยอม ได้ตัวเดียวเนาะครับเนาะเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามกันเดิมคือเก่าพี่น้องผม พอดี ปิ้งก้อย ขอบคุณครับ